สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายกับสาวเตยกินเที่ยว มากินข้าวอีกแล้วค่ะมื้อนี้พี่น้องไปเบิดมือเบิดเว้นใส่เสื้อลูกนะคะ ซื้อมาให้ลูกนะคะ แต่แม่ขอใส่ออกคลิปก่อนค่ะพี่น้องเงืดลายก็บ่รู้ว่าสิเป็นของแม่หรือของลูกนะคะ เพราะว่าแม่ซื้อมาใส่แม่เนาะค่ะเนาะลูกไปลองลูกก็เลยใส่ได้ก็เลยว่าอันลูกก็เลยว่าขอซะแม่ว่าซั่นก็แล้วแต่นะคะ <laughs> ไปเบิดมือค่ะพี่น้องมื้อนี้เงืดหลายที่เว้าหลายหยายห่างพี่น้องสาวตือมีเมนูหยังมานำเสนอพี่น้องมื้อนี้ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็คือแกงปลาแซลมอนนะคะเนาะใส่เอ่อใส่แตงกวาค่ะพี่น้องหนาวๆสดร้อนๆนำกันพี่น้องมาเร็วๆโอ้ยนะคะพี่น้อง ตอนแรกสาวตือว่าอยากกินอีหยังตำๆแหมค่ะพี่น้องบัดทีนี้เลยว่ามันหนาวออกไปข้างนอกหนาวอยากซดอีหยังร้อนๆก็เลยเหลืออ่ำปลาแซลมอนนะคะพี่น้องแจ่วปลาร้าค่ะ เหลือปลาแซลมอนอ่าว่าตายขอโทษนะคะพี่น้อง เหลือส่วนอ่าอีกข้างหนึ่งเห็นไหมคะพี่น้องสาวตือก็ได้จัดเลยค่ะพี่น้อง ส่วนหางนะคะเนาะ ส่วนหางส่วนกลางโตก็ให้ลูกกินเนาะจ้าเนาะ อีกข้างหนึ่งไหมค่ะ หยุดลาย แม่ก็กินอ่ากินส่วนอ่าฟินไปนะคะ <laughs> เลือกฟินนะคะพี่น้องอย่าไปเลือกกระดูกหรือกลางเนาะจ้าเนาะเลือกฟินไปเลือดไหลสดห่อนๆค่ะพี่น้องหนาวๆแกงปลาใส่แตงหอมๆใส่ผักหลายๆพี่น้องอืมแกงแบบบ้านๆเมนูบ้านๆพี่น้องไม่ได้เฮ็ดอีหยังมากมายอยู่ในเมืองที่ที่อ่าคนเขาเจ้าไปกินปลาร้าเขาเจ้าใส่กะปิเนาะจ้ะเนาะเหมือนอ่าแกงเลียงนั่นแหละค่ะพี่น้องแกงเลียงเลยอืมหนาวๆสดสดน้ำไม่แห้งพี่น้องข้างในข้าวเหนียวเนาะมาจำเนาะข้าวเช้าตื่นหุงเพื่อลูกหลายโพดลูกก็บ่กินนะคะข้าวสวยเต็มหม้อเลยเดี๋ยวเสาตื่นไปเอาน้ำมาสดอีกนะคะพี่น้องนะพี่น้องไปเอาน้ำมาสดค่ะพี่น้องเดือดไหลสดน้ำสดน้ำจะมาน้ำล้นอืมไม่แห้งค่ะพี่น้องหนาวหนาวอากาศหนาวหนาว ชื่นใจ เนื้อปลาเนาะจ้ะ เนื้อปลาส่วนหาง เราตื้อก็เอามาแกง ใส่กระดูกอ่าใส่หัวนะคะเนาะใส่หัว โอ้ยไม่แห้งพี่น้องโล่ง ใส่เห็ดน้ำพี่น้อง ใส่แตง หอมหอมอากาศหนาวๆไหมคะพี่น้อง อร่อย เจ้าปลาร้า ไปสองรอบสามรอบมื้ออื่นสิ พาพญายออกไปนำไปซื้อของของกับเบิดพี่น้อง น้ำหงน้ำหอมเบิดเชี่ยว ตั้งเรียงอยู่ในตู้ เบิดพี่น้อง น้ำหอมเบิด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หืม ของกับเบิดเสื้อผ้า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบถึงห้าสิบรีไวห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เงินหลาย ดีอ่ะพี่น้อง ถึงเวลามากของถูกก็ไม่มีปัญญาสิไปเอา หนึ่งละเฮาบ่ได้ใส่นำพี่น้องบ่ได้ใส่ออกไปใส่นำ สองบ่มีเงินไปซื้อนำพี่น้องเงินหลาย อืม สดน้ำพี่น้อง มามาพี่น้องกินข้าวนำกัน อากาศหนาวๆบ้านเฮาหนาวหลายบ่พี่น้อง เสนอเมนูเลยแกงๆสดร้อนๆพี่น้อง อืม ลูกก็กินพาสต้าน้ำพอ พอเฮ็ดพาสต้าสู้กินเนาะค่ะเนาะ สาวตื่นกินเมนูบ้านๆนะพี่น้อง กินป่นกินแจ่วไปเนาะจ้ะเนาะ ปีหน้าสิลดหุ่นอยู่พี่น้อง บ่ไหวแล้ว จั่งใดต้องลดหุ่น อืม ดูเหมือนจะคลีนนะ ดูเหมือนจะเป็นเมนูคลีนแต่ไม่คลีนนะคะ เมนูขาวเบิร์ดพี่น้อง แซ่บ อืม ขอโทษด้วยค่ะพี่น้อง อืม ไปสองรอบ ไปสองรอบพี่น้อง ออกไปข้างนอกสองรอบได้กินบักโสมลาย ไปช้อปปิ้งแต่ว่ายังไม่ได้ไปช้อปห้าง ซื้อกับข้าวไหมคะพี่น้อง ใบใบโหระพาหรือว่า ที่ใบที่สาวเตือมาใส่แทนใบกะเพราแน่ ใบแมงลักแน่นะคะพี่น้อง แพงอยู่ดิพี่น้อง สองสามหยอดกะ ประมาณสามหยอดสี่หยอด ยี่สิบบาท นับหยอดขายกันพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้อง ไม่อยากมาด่อน คลิปนี้สาวตือพ่อไว้ซิมีสกอนเดี๋ยวสาวตือจะไปกินต่อหลังคลิปเนาะจ้าเนาะ ก็จะไปกินให้หมดละค่ะพี่น้องเพราะว่า หิวข้าววันนี้ไปทั้งวันแล้วไม่ได้กินข้าวเนาะค่ะเนาะแล้วก็มาสดหอนๆไม่แห้งอีหลีพี่น้อง ต้องวิ่งรถกับพ่อ ผลไม้เปรี้ยวๆค่ะ ไม่เป็นบอกเมาเด้อพี่น้องไม่เป็นบอกเมาเด้อ <laughs> มันเฮาคือบอกเมามันเฮาเนาะพี่น้องเนาะ โอเคจ้าคลิปนี้สาวตือพ่อไว้ซ้ำนี่นะคะเนาะเพราะเบิ่งคลิปหน้าสาวตือสิพาไปกินข้าวกับหยังอีกเนาะค่ะเนาะ อ่าสาวตือฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สาวตือได้ไหมด้วยค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย